มื้อนี้พาสุคนมาบ้านสองห้องเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขต เป็นมื้อบุญบั้งไฟได้ไปเบิ่งบรรยากาศนำเดียวเด้อตอนนี้ล่ะซุมเฮาอยู่ในหมู่บ้านเขาอยู่ยังไม่ทันได้ลงไปมองที่เขาจุดบั้งไฟนั้นเห็นน้องๆเขาเต้นกำลัง ฟ้อนง่อยๆๆกันเลยวะเปิดคลิปมองนี้ละ อันนี้เพิ่นก็มาเบิ่งบั้งไฟได้นี่อยู่หมอยู่เงาแซวแซวอยู่ โอ้ รถไถนาเดินตามเพื่อแล้วเดินทางมามันยังได้หลายๆคน คันขี่รถจักรก็ได้แต่สองสามคน ผู้สาวเอาเบเพื่อแล้วนี่ เบผสมน้ำไป
เอาเรียกให้เราครบแล้วป่ะนี่ บ่ได้พ่นยังติ พ่นแต่น้ำหวานธรรมดาบ่ ฮะ
เหล้าไม้น้ำหวานแล้วก็เบียร์สามอย่างเลยนะ
เนาะแนวอื่นบ่มีติ
<laughs> สาวสองห้องปะตัวนะสาวสองห้องแล้ววะสาวบัลเลอร์
ไปโดนเขาแจ้งตาย
เฮิร์ดนี่บ่ โอ้เฮิร์ดอยู่พ้น
น้ำก้อนก็บ่ใส่ให้เนาะล่ะเนาะ อืมท่านผู้ชมบัดนี้
อ๋อมันเย็นแล้วจำนั้นก็ได้เอ้ย
คนไปชังพญา
ผู้นี้ได้สาวสองห้องคือเดียวบ่สูถือกบนี่นั่นหรือว่าสาวเวียดนามบ่ <laughs> เลอ มาแต่กัมพูชาบ่ อ๋อบังไฟก็เริ่มขึ้นแล้วเนี่ยบังไฟเอาเด้งเป็นเด้งบุญบันผู้เจ้าเสนอก็ลงไปเสบังไฟกิน
ผู้บ่าวยังยังทันได้เกิดสมเนาะ
โอ้อยู่แต่บุญพวกก็บึ้มบึ้มแล้วพวกเสียงตู
เอาไปก็เด้อขอบคุณขอบใจหลายเด้อผู้ใดซื้ออะไรก็บ่ได้
สวัสด
นั่นตัวอายบ่
สองวาดนะ เหลาเป็นคักเท่าไรนี่ เสื้อกุญแจไว้เพื่อไปมั่นเข้าอยู่นี่ก็ได้เขาเปอะ ตอนเป็นให้กินเหล้าปีก่อนๆนะคักถ้าได้แถวนี้ก็ได้ โอ้บังไฟสะโกโกกขึ้นเมื่อกี้นี่ หันเซวิทันซ้ำสน้อยก้อนยังพาพ่อแม่พี่น้องลงบ่อนเขาจุดบังไฟก็ได้ ไปแดดอ่อนกว่านี้ก่อนตอนนี้ยางทะลุมาทางพี่หวานหาสาวๆ ตอนนี้กำลังฮอดวัดนะชุมเฮาโค้งมาทางพี่ เอาไปเบิ่งวัดก่อนวัดสงเงียบแล้วละเพิ่นให้กินเหล้าแล้วแล้วเด้ ให้ฮดให้โบสถ์ก็แล้วแล้วจนไปจุดบังไฟละใบสามแล้วตอนนี้นะ มาโมงอยู่เคอวัดนี่คักขนาด ฮอดวัดแล้วได้นี่ได้ โหแจกสิมหรือว่าโบสถ์ เพิ่นเฮ็ดแล้วละงามงามตรงนี้ข้าวสารเต็มพื้นดินนี่ เพิ่นให้ฮดให้โบสถ์สงเทงนั่นสงเทงหาบ่ายนะ เต็มมาแล้วนี่ ไก่ผู้เลยอยู่เคอนี่ละอิ่มเอามากินแต่ละมื้อแต่มื้อลายมื้อกว่าละหมดนะเธอก่อนเนี่ยเราเพิ่นยกยอดโซฟาคอยก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่คันถ้าผู้เลยจำได้ก็ได้ บุญกฐินไปเลยจากยางนี่ละ เพิ่นยกยอดโซฟานำบุญพระป่านี่ละ งามงามนี่ยังมีแต่แล้วคักได้นี่ได้ โอ้ อืมงามงามงามหลังคาเพิ่นก็สีน้ำเงิน
สองห้องแล้วมาโกดกาบางสิ่งเนี่ย
โอ้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วยังคาดได้จะได้สำเร็จเด้ออีล่อๆไว้ประมาณบ่ดนดอกมันจะสำเร็จเด้อ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ โอ
น้อง้บ่ฝ่ายเด้อ
อันนี้ตำรวจ ตำรวจพักขยาเพิ่นมาอธิบายให้ฟัง
เออแต่ว่าโกดกาเบิ่งนะว่า
ประจำอยู่เมืองอัศพรจุมเฮาโบราณ
พบหมดเด้อพบหมดแต่เพิ่นก็มี พญานาคสองข้างนี่มันก็งามอลังการอลังตาเนาะ
อืมมีท่านแล้วอยู่เนาะ
พี่ท่านแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เด้อพี่น้องกว่าเป็นสุคนว่าแล้วก็เฮ็ดจัดไปพี่น้องเอ้า
ได้มาแห่น้ำเขาอยู่บ่เมื่อกี้นี่นะตอนแห่ฮดแห่โบสถ์นะได้แห่อยู่บ่
บ่บ่ได้แห่เพราะว่าเฮาไปโกดเรื่องเวะแต่หลายๆต่างๆแล้วก็เลยอันนั้น
อ๋อโอเคโอเคขอบเจอขอบเจอ
โอเคโอเคโอเค
เพิ่นขายเขิงหลายแต่ได้นี่บ้านสองห้อง บ้านกุดหินราคายมีหลายซ้ำนี้ สุมเฮาหาก็มาฮอดก็เลยมีท่านตอนเพิ่นแห่นะ สไลตาท่ายอยู่บ้านกุดหินบ้านกุดหินก็มีบุญโลง บุญแห่กินเหล้า ก็เลยไปท่ายทางนั้นก่อนทางนั้นแล้วแล้วก็ยังมานี่ทางนั้นเรามีมีบังไฟนี่สาววังหินก็มา หาก็มามาลาโต หาก็มาเดี๋ยวนี้ เออมีท่านจะบอกเขาแห่นะนะอยู่วัดนะนะ เออมาท่านก็จุดบังไฟพอดี นี่มาเจอ มาเจอสาวแฝดอีกแล้วพ่อ อ๋ออยู่พ้นอีกนะ
สบายดีน้องจอย
เราว่าจ้อยอยู่พ้นหรอวะ
อาจอยอันนี้ผู้ใดนี่ผู้หนึ่งหรือผู้สอง
ผู้นี้สองผู้นี้
ยกจะพากันไปทางไหนบ่เนี่ย
โอ้โห มาเบิ่งบังไฟนี่บ่
เอามา
อ่ะก็มาฮอดคือเดียวบ้านเขาก็เคอนี่ได้เขาได้ เขาอยู่บ้านกุดแค้นนี่
แค่เนาะ
เห็นเดี๋ยวเดียว
<laughs> สาวจ้อยบ่พวกนี้นะ
แม่
สาวจ้อยอยู่พี่นี่สาวสามอยู่พวกสาวสองอยู่พวกท้ายสุดสาวสอง
ไอ้ก๊กไอ้นี่อันนี้ไอ้ก๊กไอ้นี่
บ่อายบ่นั่น
ไอ้อันนี้นะ
อายกก
ไอ้ผู้จักกัน
<laughs>
ไอ้ผู้จักกัน
นั่นอ้ายผู้สาวบอกว่าหูจักกันแหละ
นี่สาวเจ้าภาพนี่สาวสองห้อง เจ้าภาพได้นี่นะอย่าไปซิเลิกคือขี่รถละ
มาทำกลุ่มนี่แหละ
มาสั้นมาปรุงนี่ซัดแล้วบ่ยั่งบ่ ไปเบิ่งสาวสั้นมาปรุงก่อน <laughs> อย่าเยาะกันหลายบ่เขาดองกันตกได้บ่
ไอ้เงินห้าได้ ครบครบ
บ่ครบ โอ้ครบเป็นยังยังบ่เลิก
งานระบาดยาเด้อ
อืม
ยานนะ
สาวกุดแค้นบ่นี่นี่สองห้อง สาวกุดแค้นอยู่เครือเดียวนี่เด้เขาก็มาได้ตลอดเมื่อคืนนี้มาบ่ซึมตอนนะ บ่ได้มาเมื่อแรงนี้แล้วเนาะมาเนาะ เบิ่งก่อน
บ่ฮ้อนบ่ล่ะ ตามเมื่อบ้านนะ บ้านพุทธแคนโนซาบ้าน
เพิ่นขายบังไฟน้อยนะ ผู้เลยจะจุดดินไปซื้อเอาเด้อ
ไปกันก็ได้ แต่หากับบ่บ่อ่านเงิน
พาลงมาเบิ่งบอนจุดบังไฟก่อนมานี่เห็นสัตว์โกโก้คือลายบังล่ะ ยังเหลือลายถ้าบอกไปเบิ่งน้ำเดียวเด้อ
เป็นยัง
นี่สาวผู้ไทยบ้านเลิศนี่นั่น
มันบอน
เออสาวบ้านบอนเด้อนี่เด้อ หรือว่าบ้านไส้พ่นซิม บุญบ้านจุเพิ่นกากันแล้ว
แม่นม่วนหลายเด้บ่ไฟกับบ่ขึ้นซ้ำ
แน่บาง
สู้กะห้าง
สู่กระห้างบักลายนึงเนาะ
แม่นหลาย
มาเบิ่งน้ำเดียวมองนี้มองนี้ล่ะมีมีบังไฟธรรมชาติเอ้ยบังไฟที่เฮ็ดเองอะนะมีมีมองนี้ล่ะ มีแต่บังไฟที่เขาเฮ็ดมาแต่ในเมือง
สาวไทยนาง
คือละหึนมัดสุบัง
อ่า
ม่วนบุญมันบอนนะ
อ่า ปีนี้แล้วเนาะ
แล้วแล้ว
เอาปีหน้าพุ่นแล้วจังจังมาลิน
ปีหน้ามาเล่นไหม
สาวบ้านคุณซิมหรือสาวบ้านไปสาวบ้าน
สองแง่บ้านบอน
งามเนาะสาวบ้านบ่ได้เนาะ สาวผู้ไทยต้องงามได้ท่านผู้ชม
สาวนี่ก็ฮ้อนขนาดสาวนี่ก็
โหนแล้วเนาะ
สองสาวนี่ก็ฮ้อนผู้เลิกก็ฮ้อนตอนนี้ ขนาดบ่ายสามกว่าๆแล้วยังฮ้อนอยู่เนาะ อยู่บ้านซุปตัวได้ฮ้อนบ่
ฮ้อนทะเลเนาะ
ฮ้อนเนาะมีได้ไก่เดียวไปเลยบ่ สาวพี่แล้วผู้นี้พัด
สะเล
สาวแลบ้านหน้าบ่
ผิวเราเข้มนี่แท้
ผู้นั้นได้สาวผู้บุ
สองแง่
สองแง่สองแง่กับสาวแล นี่น่าฮักได้สาวแลก็ได้ ไปกดเป็นต้นอยู่บ่เสมอนี่ก็หรือหมดละ
หากระพักนี่
อ๋อตัวหากระพัก เป็นต้นลายปานนั้นลิซะเนาะ
กะหลายอยู่
โอ้
ขายได้จักล้าน
จักบ่ได้เงินนำเขา
เอามีแต่เอามีแต่หน้าที่เฮ็ดเนาะบ่มีหน้าที่จับเงิน
เออ พ่อแม่เป็นผู้จับเงิน ดีแล้วเออพ่อแม่จับ มันยังอยู่ในกระเป๋าหึง อยู่กับเฮาเราให้ลงเบมาแน่นอน
มือเดียว
โอ้มือเดียวหมดแล้ววะ เป็นสาวลาวกินเบเก้งในสาวลาวมีว่าแต่อยู่เซอร์มีว่าแต่อยู่แขวงเลย นี่ผู้สาวมาเซบังไฟ สาวมาเซบังไฟ สาวพาเลอร์นี่นะ
สาวบ้านใดเนาะ
สองห้อง
สาวสองห้องโอ้เจ้า
แน่กับบ้านเดียวนี่เนาะเนาะ
เจ้าภาพนี่สะนอ
เอ้าผู้นั้นน่ะยับเข้ามาได้ไหม
<laughs> อ๋อสัตว์ขึ้นพละ
สวย
กี้ว่าบ่ได้มา
มาโตนะไม่ได้มา แต่ก็ว่ามีได้มาบ่
บอกกี้ว่าอ้ายบ่ได้มา
อ๋อ
บ่เห็น
ไปบ้านกุฎหินมา บ้านกุฎหิน กินแล้วกันละกัน สาวบ้านกุนแคนเด้อนี่ คอยเคยไปถ่ายน้องๆเขาอยู่นี่ เธอก่อนนะก็ไปกินแกงหน่อไม้อยู่หน้าอีลาผู้นี้นี่ สิลาลาหันมาดู นี่ สาวน้อยกุดแค้น น้องแตงอ่อนแน่ตอนนี้เคยจะจูดอีกแล้วนะ อืมเพิ่นกำลังแต่งโตเขาเดียวอยู่สาวผู้ไทยเลยนี่เด้อ สาวผู้ไทยบ้านเลอนี่พัด เออเจ้าภาพเด้อสาวบ้านเจ้าภาพบ้านสองห้องนี่ สาวสองห้องทั้งหมด มื้อเช้านี่ก็ได้ฟ้อนมาแล้วตัวนะ ตอนเทงกันได้ ไม่ได้ฟ้อนซ้ำ
มีแต่เขาแห่
เออไม่มีฟ้อนมาเมื่อนี้นะ เออเขาให้ฮดให้โบดจะซื้อ นี่สาวสองห้องมีแต่พวกงามๆทั้งหมดนี่ เสื้อชุดเพลบุนี่ โอ้จำปาจำปาผ้าโลย มันเป็นเกี่ยวกับพี่เลอนะ โลโก้พี่เลอจำปาผ้าโลย ขายบังไฟก็มีแม้นเนาะ
เกี่ยวกับต้นจำปาอยู่วัด
โอ้ต้นจำปาอยู่วัดนี่นี่นี่ นี่สัญลักษณ์ประจำบ้านสองห้องชุมเพิ่นอันนี้ อืมเขาจูดเถิงมาบังไฟนี่นะ สบายโมงพุทโธ จนก็จะมดแล้วตอนนี้เนาะ อันนี้มีห้างใหญ่อีละมีบังไฟใหญ่เป็นพิเศษบ่ลิเนเลอ
ปีนี้บ่มี
บ่มีซ้ำเฮ็ดแต่ซื้อเนาะเฮ็ดห้างใหญ่แต่ซื้อมีมีผู้เอาขึ้นไปจูดซ้ำ อืมสาวผู้ไทยสาวผู้ไทย นี่เพิ่นกำลังถ่ายรูปหมู่
โทรศัพท์ก่อนเลยถ่ายให้ได้แล้วส่งให้ งามเลย เออขอแม่เอาหน่อยก็ได้
โอ้ยพอ
เฮ้ยนางเอกคนเดียวเอาผู้หญิงกับนางลงไป
หน้าตา
<laughs> อ่าจ้ะ สองห้องเด้อ ผู้สาวผู้บ่าวสองห้องเด้อนี่จ้ะ โอ้ โอ้คุณแตะอยู่เถิงพู พี่เริ่มหมอนก็ได้มองนี่โหจุ่มเดียวตลอด อืม เมื่อคืนนี่เขาให้กินเหล้าอยู่บ่
แจ้งบ่ได้นอน
ป้าตัว สาวๆเขายังมีท่านี้นอนเลยเขาเอา
งามอยู่ว่าบังไฟนะ
เฮ็ดเพอร์เมอร์แล้วบ่ฮุบเครื่องฮุบเข้าละ เมื่อจะแซวแล้วบัดนี้ อันนี้ละสี่โมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแดดกำลังจะบดผัดบังไฟมดก้อนเออบังไฟมดเอลีโน กำลังแดดบดสนอมดละ แน่มดบังไฟละ กินน้ำก้อนบ่ อากาศมันร้อนเนาะกินน้ำก้อน
ว่านี่บ้านนี้เข้าไป
นี่ตัวนี้บังไฟเฮ็ดเองนะตัวนี้ได้บังไฟเซอร์โวดข้างใน
โอ้ยเงียบ
ลูกขหาง
ที่นั่งกินอยู่นี่แล้วม่วนกว่าบรรยากาศมันดีนะบั้งไฟหมดก่อนเลย
อืม เสียดายบังไฟหมดก่อน
อารมณ์ค้าง อารมณ์ค้างเลยบัดนี้
กำลังเย็นๆพันบังไฟหมดก่อนเสียดาย คันถ้าจูดตรงนี้นี่คือละคักบรรยากาศดีบัดมื้อแรกนี่แหละเพิ่นมีมหรสพครบงันนี่เฮาวงกินเหล้ากินเบ มีขายเครื่องขายข้าวคึกคืนนะมื้อแรงก็ได้ ซุมเฮากามาสาโพดมีเห็นตอนที่เพิ่นแห่หดแห่โบสถ์อยู่มองวัดนะนะคนหลายๆคนนะนะมีเห็นซ้ำมามีท่านสไลแต่ท่าอยู่บ้านกุดหิน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อขอขอบอกขอบเจอน้ำ เอฟ ซี เมิดสู้คนมีว่าแต่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวแล้วก็พี่น้องฝั่งลาวเฮาที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อที่รับชมโฆษณาให้กระดาษเดียวคลิปหน้าพอได้ไหมเด้อ